สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ เอฟ ซี ช่องลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานทุกท่านครับพี่น้อง อีพีนี้นะครับเปิดราคาหน้าคอกมาอยู่ที่คอกห้อยวินะครับอำเภอกำมะลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์ครับพี่น้องนะครับพามาเบิงแม่ลูกงามๆแม่ทองใส่ใหญ่ๆบิ๊กๆครับพี่น้องจากคอกห้อยวิเด้อครับพี่น้องมื้อนี้เดี๋ยวทักทายมาจักหน่อยครับผมสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
มียักตัวครับห้อยวิมื้อนี้ทั้งเบิด
เอาประมาณยี่สิบตัวนี่แหละครับผม
ประมาณยี่สิบโตครับพี่น้องนะครับสนใจอยากจะได้แม่ลูกงามๆแม่ทองสวยๆจากคอกห้อยวินะครับช่องทางติดต่อห้อยวิเบอร์ได้ก็ครับ
ครับผม ศูนย์แปดสามแปดสามศูนย์แปดศูนย์สี่หกครับ
ครับ ครับผม add ไลน์เบอร์นี้
แอร์ได้กับเบอร์ศูนย์หกสี่หกห้าเก้าสองสี่แปดหกครับ
ครับผม add ไลน์มาได้ครับพี่น้อง Facebook ชื่อว่า
ครับผม วินัยมาละครบครับผม
วินัยมาละคบนะครับผมบ้านหนองอีกุ้มเนาะ
ครับผม
ตำบล
โคกสมบูรณ์
ครับ
อำเภอกมลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ
อำเภอ อ่ามาเบิ่งแม่ลูกคู่แรกครับพี่น้องนะครับเห็นงามๆแบบนี้ลูกสาวพอได้ครับผม
ลูกสาวช็อกโกแลตครับผม
ช็อกโกแลต ยู เอ็น สี่หนึ่งเจ็ดจักเดือนแล้วครับผม
ประมาณสองเดือนกว่าครับ
สองเดือนกว่าๆพี่น้องเบิ้งเม็ดสีเบิ้งเหลี่ยมโตเพิ่นมาดีเลยพี่น้องช็อกโกแลต ยู เอ็น สี่หนึ่งเจ็ดหลายท่านผสมไว้จะเห็นว่าการให้ลูกของเพิ่นแดงเรียกว่าเข้มแม่เพิ่นเป็นลูกพ่อได้ก็ครับ
ลูกเคสามหนึ่งครับผมมีใบมีหลอดครับแม่ก็มีใบครับ
อ่าเคเอฟสามหนึ่ง ใบหลอดครบนะครับเห็นว่าเป็นงัวออกจากคอกอ่าหอยวิไปเนาะ
ครับผม แม่ครับ ตัวนี้ว่าขายออกไปตั้งแต่แม่เป็นสาวอยู่ครับแต่ตอนแม่เป็นสาว
อ่าใบหลอดครบทั้งแม่ทั้งลูกเด้อครับพี่น้องแม่สูงประมาณร้อยอ่าสี่สิบไปถึงร้อยสี่สิบห้าเนาะ
ครับผม
อ่าโดยประมาณนะครับ นี่ครับ เบิ้งส่วนสูงเบิ้งเทียก็จะของเพิ่นครับพี่น้องเอาฟังราคาในหอยวิเปิดไว้ที่
เปิดหาหมื่นหนึ่งแล้วมองเอาเลยก็สี่หมื่นเก้าพันบาทครับผม
อ่าหาหมื่นหนึ่งมองเอาสี่หมื่นเก้าครับพี่น้องนะครับมองอยากได้เลยนะครับ
มองอยากได้ครับผม
เอามองอยากได้สี่หมื่นเก้าครับพี่น้องนะครับ
ถ้ามันได้บ่ได้ก็ว่ากันไหม
แม่สดลูกสวยลูกแรกงามๆครับพี่น้องบ่เอาแบบนี้เอาแบบใดนะครับผมช่วงนี้ไปพ่อเก็บได้เก็บไว้ครับพี่น้องง้อช่วงนี้ราคาจับต้องได้ครับพี่น้องถือว่า
สุดยอดแล้วครับแม่ลูกเกิน
อ่าโดนใจแน่นอนนะครับแม่นี่คันไปสนใจเดี๋ยวรอตรวจทองนะพี่น้องนะครับมัก
มันมันยังบ่ตรวจท้องครับเลยบ่เปิดให้เลยค่อยโทรมาก็ได้
เอาฟิล์มใหญ่ๆแบบนี้นะครับมักส่งไทยใหญ่ไผกำลังหาเดี๋ยวรอตรวจทองครับพี่น้อง
ครับ ไอ้ตรวจท้องก็ยังโทรมาก็ได้เพราะว่าพอตรวจท้องก็บ่มั่นใจผมตรวจท้องก่อน
เอานะครับ นี่ครับ
แต่ว่าตอนนี้ท้อง
เอาขันทองกับพ่อแพงดอกพี่น้องผมว่า
ตอนนี้ท้องหกเดือนตอนนี้ท้องหกเดือนแล้วแต่ว่าบ่ได้ตรวจท้องก็เลยยังบ่ยังอยากเปิดครับ
ครับ รอหมอมาตรวจก่อนเนาะ
ครับผมรอหมอตรวจโทรมาได้ครับ
รอหมอมาตรวจ น่าจะลูกสองค่าทองแล้วพี่น้อง
ครับผมลูกสองข้าท้องครับ
น่าจะลูกสองค่าทองนะครับ
รอรอตรวจท้องกันครับอยากได้ยังไงก็โทรมา
เอาสำหรับผู้สนใจแม่นี่ร้อยสี่สิบเจ็ดร้อยสี่สิบแปดอยู่ครับพี่น้องเรื่องส่วนสูง
ครับ หนาลึกครับในตัวนี้
เอามักแม่ลูกครับพี่น้องสี่หมื่นเก้าช็อกโกแลต ยู เอ็น สี่หนึ่งเจ็ดลูกตัวเมียงามๆเลยครับพี่น้อง
สุดยอดเลยครับลูกครับ
นะครับหรือมัก
เอาแม่ท้องแปดเดือนกว่าครับนี่
ใส่ไง อันนี้ท้องแปดเดือนกว่าๆ
แปดเดือนกว่ารับประกันท้องนะครับพี่ยิบตัวท้องครับนี่
อ่ามีคลิปตรวจท้องเนาะ
ครับผม
ลูกที่เท่าไดค่าท้องครับแม่นี่
ลูกที่สองครับผม
ลูกสองค่าทองกับพอได้อยู่ครับในท้องเพิ่น
เคสามหนึ่งครับผม
เค เอฟ สามหนึ่งท้องแปดเดือนสูงร้อยห้าสิบถึงร้อยห้าสิบห้าได้ครับพี่น้อง ตีร้อยห้าสิบบวกขึ้นไปเลยครับพี่น้องแม่นี่ฟิล์มใหญ่เลยลูกที่เท่าไรค่าทองครับผม
ลูกที่สองครับผม
สองค่าทองตำหนิมีตรงไหนบ้างครับ
ตอนนี้บ่มีครับผม
อ่าไม่มีตำหนิได้พี่น้องแม่ใหญ่ๆแบบนี้
ใหญ่อ่างลึกมากครับตัวนี้
อุ้ยอ่างหนาลึกท้องแปดเดือนอีกเดือนเดียวพี่น้อง
รอคอยแล้วครับ
ได้กินน่องงัวแน่นอนล่ะพี่น้องอีกเดือนเดียวไม่ต้องเลี้ยงโดน
ปลูกไปยี่เลือดถ่ายเลย
เอาบ่ต้องรุ่นหลายเดือนเดือนเดียวพี่น้องเอาไปเข้าคอกนี่หญ้าเขียวๆเกี้ยวให้กินนะครับผมอีกเดือนเดียวได้กินน่องงัวแน่นอนท้อง เค เอฟ สามหนึ่ง แปดเดือนเปิดไว้ที่
สี่หมื่นเก้าพันบาทครับ
สี่หมื่นเก้ามักใหญ่ที่สี่หมื่นเก้าหรือมักเห็นลูกยาน้ำก้นแม่นั่นสี่หมื่นเก้าคือกันครับพี่น้องมักแบบไหนทักมา
เอาเอาเอาไม้ก็ได้เอาไม้ก็ได้เอาสี่หมื่นเจ็ดซะมันสิบ่ได้ขาย
เอานี่เอาสี่หมื่นเจ็ดบ่ครับ
ครับเอาสี่หมื่นเจ็ดซะมันสิบ่ได้ขาย
เอาเอานี่แล้วว่าอยากขายแห้งนะครับเอาลดลงมาอีกสี่หมื่นเจ็ด
เออ มันมันสิได้กินน้องผู้เดียวได้กินหลายตัวแล้วน้อง
เอานะครับผมเราว่าอยู่ตรงขวาแล้วเดี๋ยวมาขวาอยู่ขวาแล้วเราก็ได้กินน้องอีกนะครับ
มันได้กินหลายตัวแล้วครับ
อยากให้พี่น้องเขาได้ไปกินน้องนะครับอันนี้เป็นคู่แม่ลูกป่ะครับ
ครับผมแม่ลูกเดี๋ยวไล่ลูกก็ลูกทั้งไหนเนาะบ้านนี้
เอามาเบิ่งแม่ลูกครับพี่น้องลูกจะเดือนแล้วครับให้วิบัดนี้
ลูกสี่ถึงห้าเดือนครับผม
อ่าประมาณห้าเดือนนะครับลูกแรกหรือลูกสองครับ
เป็นลูกแรกครับผม
ลูกแรกแม่สูงประมาณร้อย
สี่เจ็ดบวกครับ
สี่สิบเจ็ดบวกลูก
แม่กระทับนะครับทับสติงเล่เด็กประมาณสิบมือ
แรก แม่ผสมสติงเลอ่านะครับผมสองศูนย์หนึ่งของกามปูฟาร์มไว้ลูกสาวเป็นลูกของพอ
ประมาณสิบมือครับ เคหกแปดครับ
เค เอฟ หกแปด นะครับผมลูกแรกนะครับพี่น้องให้เบิ้งหน้าเขานะครับ มาดีลูกนี้อ่าบ่ได้เฮ็ดเขาดิเนาะแต่ว่าโค่นเขาบ่ขึ้นเลยครับพี่น้องโค่นเขาบ่ขึ้นเลยแสดงว่าอ่ามีโอกาสบ่เขาบีกับหัวโลนธรรมชาติแล้วพี่น้องนะครับโค่นเขาบ่ขึ้นเลยนะครับผมเอาคู่นี้หอยวีเปิดเวลาไปได้ครับซื้อสองรุ่นสามเนี่ย
ครับผมยังไม่ได้ครับ สามหมื่นเจ็ดพันบาทครับผม
ต่อรองได้เนาะ
ลูกก็หนาลึกครับผมแม่ครับผม
พี่น้อง พี่น้องเอาแต่ลูกไปแยกพี่น้องก็ได้ว่ามันหน่อยๆแล้วพี่น้องสามหมื่นเจ็ดงัวใหญ่ปานนี้นะครับหาใส่ได้นะครับผมหาที่ข้อห้อยวินี่ได้แน่นอนล่ะพี่น้องนะครับราคานี่บ่ได้ต่อกันเด้อพี่น้องมักสนใจ
ครับผมต่อรองนะครับผมโซฟีสวัสดิ์อีสานครับ
อ่าส่งฟรีทั่วภาคอีสานนะครับ
การรับประกันตำหนิกับรับประกันตำหนิสากลครับผมหนึ่งเดือนครับ
อ่ารับประกันตำหนิหนึ่งเดือนไปหอดตรวจนะครับเปิดคงเปิดแขวเบิ้งขาว่ายังเบิ้งให้มันชัดเจน
ครับผม
นะครับผมเอา ของดีของถือราคาประหยัดจากคอกห้อยวิครับพี่น้อง สามหมื่นเจ็ดพัน บาทครับพี่น้องนะครับผมเอาเดี๋ยวมาเบิ้งโตต่อไปนะครับผมโตต่อไปตัวนี้อ่าเป็นแม่ลูกคือเก่าป่ะครับ
นี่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 เป็นแม่ลูกแต่ว่าเปิดแยกครับผม
อ่าเปิดแยกเนาะเอา
ครับผม
ตัวนี้เปิดแยก ลูกสาวใหญ่แล้วครับพี่น้องใหญ่เป็นสาวพ่อที่ใกล้ได้ผสมแล้วนะครับลูกสาวก็อายุประมาณ สิบเจ็ด สิบแปดเดือนเนาะลูกสาว นะครับสิบเจ็ด สิบแปดเดือนเปิดแยกนะพี่น้องเป็นคู่แม่ลูก ลูกใหญ่เห็ดเขาหัวโลนกับแม่แม่ท้องไปครับห้อยวิ
แม่ท้องหกเดือนครับผมรับประกันหกเดือนครับ
อ่าแม่ท้องรับประกันให้หกเดือน
มีคลิปตัวทองครับ
ครับผมเปิดแยกฟังราคาแม่ท้องก่อนครับผม
สองหมื่นห้าพันบาทครับ
สองหมื่นห้านะครับผมลูกสองค่าทองเนาะ
ครับผม
ลูกสองค่าทองสองหมื่นห้ารับประกันทอง
แม่ แม่ท้องครับสติงเล่นะครับ
หกเดือนแม่ทองกับสติงเล่สองศูนย์หนึ่งแม่สูงประมาณร้อยห้าสิบห้าได้ครับพี่น้องลูกสาวกับผมว่าร้อยสี่เจ็ดร้อยสี่แปดมีแน่นอน ลูกเป็นลูกข้อใดครับ
ลูกเคสามหนึ่งครับผม
อ่าลูกสาว เค เอฟ สามหนึ่ง นะครับเอาเบิ้งเลี่ยมโตเพิ่นใส่กันแม่กับลูกสูงไก่ที่เทียมกันแล้วราคาเลยครับบัดนี้ราคาลูกเปิดไว้
สองหมื่นเก้าพันบาทครับผมลูกเคเอฟสามหนึ่งเลยครับ
ลูกสองหมื่นเก้าแม่สองหมื่นเจ็ด ที่ยกคูทั้งแม่ทั้งลูกไปก็ได้เด้อครับพี่น้อง
แม่สองหมื่นห้าครับผม
โอ้แม่สองหมื่นห้า
แม่ครับแม่สองหมื่นห้าลูกสองหมื่นเก้าครับ
แม่สองหมื่นห้า ลูกสองหมื่นเก้า
ครับผมลูกเคสามหนึ่งครับผมมีใบมีหลอดครับ
อ้าว แม่ประกันท้องหกเดือน
แม่ทองสติงเล่ครับ
ที่ย่ำเพราะว่ามันคือความคุ้มเลยครับพี่น้องมันคืออ่าสิ่งที่คนที่ได้ไปถือว่าคุ้มเลยครับ ลูก เค เอฟ สามหนึ่ง สองหมื่นเก้าแม่ท้องนะครับผมหกเดือนเปิดสองหมื่นห้า
ลูกสาว
ใบหลอดครบเนาะ
ครบครับผมลูกสาวก็สูงได้ประมาณร้อยสี่สิบเจ็ดน่าจะได้ครับลูกสาว
ครับผมเอาเดี๋ยวเบิ้งตัวต่อไปนะครับเอาต่อไปตัวไหนครับผมให้เว
นี่นะครับเอาตัวนี้นะครับแม่ท้องหาเดือนกว่าครับผม
แม่ท้องหาเดือนกว่า ครับพอได้อยู่ครับ
ท้องอ่างลึกมากครับผม ท้องก็พอบาลอนเจ็ดทับหนึ่งสองศูนย์ครับ
บาลอนเจ็ดทับหนึ่งสองศูนย์ประกันท้องให้
ครับผม ห้าเดือนครับผม
ห้าเดือนลูกที่ไหนได้ท้องครับ
ลูกที่สองครับ
ลูกสองค่าท้องส่วนสูงประมาณร้อยห้าสิบได้
ครับผมอ่างลึกมากครับตัวนี้
นี่ครับอ่างหนาลึกตำหนิบ่มีจังมองเปิดไว้เท่าไหร่ก็ครับ
ครับผม ตัวนี้เปิดไว้ที่ สามหมื่นสามพันบาทครับ
สามหมื่นสามพันบาท
ครับผมสามหมื่นสามพันบาทครับผมต้องหาเดือนครับผม
เอา แม่ใหญ่ท้องพุ่นกะคักครับพี่น้อง เอาแม่พุ่น เอาสี่กว่าคือกันเนาะ
ครับผม
เอาตัวนี้ก็
สามหมื่นสามพันบาทครับ
สามกว่าเอาตัวนั้นสองกว่ามักตัวใดเลือกเอางัวทองผ่านมาแล้วสามตัว
ต่อรองได้ครับ
นะครับท้องแปดเดือนอ่าท้องหกเดือนท้องห้าเดือนครับพี่น้องไล่ๆเลี่ยกันเลยนะครับต่อไปเป็นงัวทองอีกป่ะครับ
อ๋อนี่นะครับงอทองครับผม
เอาเบิ้งว่าทองครับพี่น้องมานี่พี่น้องว่าเอาขอเบิ้งยักตัวเนี่ยตัวนี้เด็ดครับพี่น้องนอนอยู่นี่เดี๋ยวเอาขึ้นในเบิ้งเลย
ราคากับมินิครับ
เอาอันนี้เฟรมใหญ่ราคามินิอีกแล้ว
แต่ว่านมลงเหรอนะครับแต่ว่าหมอตรวจว่าหาเดือนแต่ว่าผมว่าสิหลายก็หาเดือนอยู่
เอาตัวนี้หมอตรวจหมอยืนยันให้คือประมาณห้าเดือนกว่าถึงหกเดือน
<laughs> ยืนยันหาเดือนครับผมแต่ว่าผมว่านมมันลงแล้วผมว่ามันต้องหกเดือน
เอานะครับประกันท้อง
หกต้องหกเดือนกว่าครับตัวนี้ผมว่าเพราะว่านมมันลงแล้ว
นะครับท้อง ท้องพ่อใดครับ
ทองกับเคหกแปดครับผม
ท้องหกแปด
ครับผม
นะครับ เค เอฟ หกแปด อันนี้คือตาผู้เลี้ยงกับฝีมือหมอตรวจได้ครับพี่น้อง
ครับหมอหมอมันตรวจว่าหาเดือนกว่าครับผมนี่ว่าหกเดือนขึ้นครับเพราะว่ามันนมนมลงแล้ว
เอา นี่ครับผม
ครับเพราะว่านมลงแล้วครับนมใหญ่แล้วนั่น
นะครับเอา เซียนงัวเบิ้งซอยกันครับพี่น้องนะครับ
ครับนมไข่แล้วนะครับนั่น
ผู้เซียนผู้เลี้ยงเบิ้งซอยกันแม่นี่ลูกแรกเลยเนาะในท้อง
ครับผม ครับผม
ลูกแรกเปิดไปเท่าไหร่ครับผม
เปิดไว้ที่สามหมื่นเก้าพันบาทครับ
สามหมื่นเก้าพันบาทต่อรองได้
เป็นเป็นลูกสองนะครับ
เอาทองกับ
เป็นลูกสองในท้องครับ
ลูกสองค่าทองเนาะ
ครับผมท้องเคหกแปดครับผม
ทอง เค เอฟ หกแปดลูกสองค่าทองเบิ้งว่ามีลูกไหมแล้วลูกหนึ่งครับพี่น้อง
ครับผม
เขายังขึ้นนิดเดียวพี่น้องเบิ้งนะครับขึ้นนิดเดียวนะครับตัวนี้ก็ถือว่าพันธุกรรมออกมาทางบามันหลายครับพี่น้องนะครับผมเขาบ่ดอเขาบ่ยาวหันลูกไม่เหล่าหนึ่งนะครับผมในท้องกะหอยวีวาหกเดือนกว่า
ครับแม่ก็ผมว่าหกเดือนกว่า
หมอว่าห้าเดือนกว่า
<laughs> เพราะว่านมมันไข่นะครับก็ผมสิว่า
<laughs> นี่ครับ
<laughs> มันไข่ใหญ่แล้ว
ส่งฟรีทั่วภาคอีสานนะครับพี่น้อง
ครับผมสุขีสบายอีสานครับ
เอาต่อไปตัวใดอีกครับผม โอ้เพิ่นพาเบิ่งจะใส่ยังไงพี่น้อง
เอานี่ครับตัวยืนอยู่กลางในรถนี่
เอาเบิ่งจักสามสี่รอบก่อนเด้อครับพี่น้องก่อนตัดสินใจผู้กำลังหากะ
มึงจะชัดเลยครับ
จักสามสี่รอบเบิ่งให้มันชัดเจนซะก่อน
ท้องคือมีคลิปตัวท้องทุกตัวครับผมรับประกันท้องครับ
นะครับ เอา ตัวนี้ท้องจักเดือนครับ
ตัวนี้ท้องหกถึงห้าถึงหกเดือนครับผม
ห้าถึงหกเดือนนะครับตัวนี้ท้องห้าถึงหกเดือนนะครับผมเอานะครับส่วนสูงกะโอ้กินยาดีครับพี่น้องนะครับส่วนสูงกะอยู่ประมาณร้อยเท่าไรครับ
ประมาณร้อยสี่สิบเจ็ดได้ครับผม
อ่าร้อยสี่สิบเจ็ดได้ใส่ไงครับพี่น้องตัวนี้แดงแล้วก็โบด เฟรมใหญ่นะครับอยู่นี่ มีแต่บิ๊กๆเลยพี่น้องเบื้องหน้าเขาเพิ่นจักหน่อย
ตัวนี้ทองครับอันดามันหกถึงเจ็ดเดือนนะครับผมรับประกันทองครับผม
อ่า ดี บี อันดามันเนาะ
ครับผมหกถึงเจ็ดเดือนครับผม
เอา ท้องกับ ดี บี อันดามันหกถึงเจ็ดเดือนครับพี่น้องรับประกันท้องให้
รับประกันทองครับผมมีคลิปตัวทองครับ
มีคลิปตรวจท้องนะครับผมเอามีเมือกอ่าสีแดงๆอิดออกมาอยู่ครับพี่น้องมีเมือกออกมาอยู่นะครับ
ไงหนาลึกเลยครับตัวนี้
เอา ย้ำราคาอีกรอบนึงหน่อยครับ
เงา ราคาบ่ครับ ราคาก็สามหมื่นห้าพันบาทครับผม
สามหมื่นห้าพี่น้องแม่นี่
ทองครับพออันดามันหกถึงเจ็ดเดือนนะครับ
หกถึงเจ็ดเดือนดีบีอันดามันของโชคเนรมิตฟาร์มงัวนอกน้ำเข่าจากฟาร์มดีบีครับพี่น้องเจ้าอันดามัน
ครับผม ครับผม หนาลึกครับเงาพร้อมตัวนี้
นะครับ นี่ครับสนใจทักทายหอยวีมาได้นะครับของดีๆนะครับของสวยๆ
เชียงพร้อมสีดีพร้อมตัวนี้
ของงามๆเบิ้งครับพี่น้องยืนยกงามครับเบิ้งของเพิ่น
ครับ สามหมื่นห้าพันบาทครับผมเอาไปเลี้ยง
ทีเด็ด สามหมื่นกับอีก
งามมันถึง ห้าพันบาทครับผม
ห้าพันบาท
ส่งฟรีทั่วภาคอีสานครับผม
ส่งฟรีทั่วภาคอีสานเอาสวยๆจากคอหอยวิพี่น้องของดีแบบนี้ผู้มีเวลามาเบิ่งก่อนก็ได้ตัดสินใจเด้อครับพี่น้องราคางัวสามหมื่นกว่าพี่น้อง ตะกี้นี่ครับเป็นว่าว่าที่ถามว่าตะกี้ไปเคยเห็นเคยทายมามันหลายปานใดแม่ใหญ่ปานนี้ผมว่าต้องมีห้าสิบเก้าถึงหกสิบเก้าแล้วพี่น้องเฟรมนี่แต่ว่าช่วงนี้ไผอยากได้งัวทองเฟรมใหญ่ๆแบบนี้คอหอยวิมีให้เลือกหลากหลายครับพี่น้องตั้งแต่เบิ่งมานี่ก็สี่ห้าโตมีแต่งามๆเลย ตัวต่อไปตัวใดครับ
เอาทั้งหลังนี่ครับทั้งหลังนี่
เอาด้านหลังอีกเนาะ
ครับผมนี่เอาแม่ท้องกันครับ
เอา มา มาเบรกลงมาไผมักผู้งบประมาณมาได้ไผมักแบบขยับลงมาอีกจักหน่อยนะราคาเนาะ
ครับผม
เอาทองคือกัน
ท้องกันครับผม
ได้งัวทองคือกันครับพี่น้องแม่นี่สีนวลนะครับบ้านเฮาเอิ้นงัวสีนวล นะครับหัวโล้นนะครับพี่น้องแม่นี่
รุ่นธรรมชาติครับ
นะครับเป็นงัวหัวโล้นธรรมชาติ
ครับผม
ส่วนสูงประมาณร้อยสี่สิบห้า
ร้อยสี่สิบกว่าครับ
ร้อยสี่สิบห้าได้นะครับผมจักเดือนในท้องครับผม
หาถึงหกเดือนครับ
ห้าถึงหกเดือนกับ
มีคลิปตัวท้องให้ครับ
ตรวจพอได้อยู่ครับผมในท้อง
แจ็คพอตร้อยล้านครับผม
อ่าท้องแจ็คพอตร้อยล้านราคาเปิดไว้เท่าไหร่ครับผม
เปิดยี่สิบเก้ายี่สิบเจ็ดครับผม
อ่ายี่สิบเก้า
เอายี่สิบเจ็ดมองขายเลยครับ
เอานะครับเปิดยี่สิบเก้าเอามองสีเอาผู้โทษมาว่าคอยสีเอาเลยนี่คือยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบเจ็ดเลยครับ
โอนเลยมัดจำเลยส่งหอดนาคอก
ครับผมโอนเลยครับส่งฟรีทั่วอีสานครับ
นะครับหัวหล่นธรรมชาตินะพี่น้องแม่นี่
ครับผม
นะครับสนใจทักทายหอยวิมาได้
มีคลิปตัวท้องให้เรียบร้อยครับผม
เฟรมใหญ่ๆนะครับผมตรวจท้อง
หนาลึกอยู่ด้วยครับ
รับประกันท้องให้หนาๆเลยพี่น้องเบิ้งเนื้อหนังไกลๆเลยให้เบิ้งชัดเจนนะครับสำหรับผู้สนใจ เอาของดีจากคอกหอยวิ
นี่นะครับเอาของถือตัวนะครับนี่
เอาของถือป่ะครับบัดนี้
ครับผมนี่เอาของถือตัวนะครับท้องหาเดือนครับ
เอา มาเบิ้งของถือคอกหอยวิท้องหาเดือนพี่น้องแม่นี่
ลูกหลอดนะครับแต่ว่ามีใบมีหลอด
นะครับ
<laughs> ผสมหลอดครับไม่มีใบมีหลอด
อ่าบ่มีใบมีหลอดแต่ว่าเจ้าของเก่าเพิ่นว่าผสมหลอดมาให้เนาะ
ครับผม แม่นครับผม
ผสมหลอดมาให้ครับพี่น้องตัวนี้
บูลูพอครับ
เอาเปิดไว้เท่าไหร่ครับ
หมื่นเจ็ดพันบาทครับผม
หมื่นเจ็ดพันบาทประกันท้องให้
รับประกันทองที่ห้าเดือนครับผม
ห้าเดือน
มีคลิปตรวจท้องให้เรียบร้อยครับ
ลูกที่เท่าไหร่ในท้องครับ
นายจะเป็นลูกสองครับ
ลูกสองค่าท้องสูงสูงอยู่ร้อยสี่สิบบวกด้วยครับพี่น้อง งบประมาณบ่หลายอยากได้งวดทองไปเลี้ยงแม่นี่ตอบโจทย์สองหมื่นกับอีก
เก้าพันบาทครับผม
เก้าพันบาทต่อรองได้นะครับผม
ครับผม ส่งฟรีสวัสดิอีสานครับ
นี่ครับผมมีแม่ลูกอีกบ่ครับ
นี่นะครับอีทองง่ายๆสองหมื่นกว่าบาทครับนี่
เอาทองไงสองหมื่นกว่า
ทองหัวทองบักง่ายสองหมื่นกว่า
โอ้ยพี่น้อง
แต่ว่ามีเหตุผลนะครับ
นะครับผมอันนี้คือเปิดอยากให้คนได้งัวใหญ่ไปเลี้ยง
นี่ นะครับมีเหตุผลครับตัวนี้มีเหตุผล
สองหมื่นเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้เปิดสองหมื่นเก้าพันบาทแต่ว่ามันหางดอกนะครับ
สองหมื่นเก้าพันบาท
ครับผม
เป็นงัวใหญ่
ครับผม
ตำหนิคือหางดอก
หางดอกครับผมเพราะว่าเจ้าของก็เจ้าเป็นผู้ย่อมมาผมไม่ได้ย่อมแต่ว่าผมหูจักว่ามันหางดอกครับ
เอา อันนี้คืองัวหางดอก
เป็นว่าหางดอกครับเพิ่นย่อมมาครับนี่
เอาเปิดมาให้เบิ้งได้หน่อยครับผม
เปิดสองหมื่นเก้าพันบาทครับผม
สองหมื่นเก้าพันบาทตำหนิคือ
หางดอกครับนี่ครับ
เพิ่นย่อมหางมานะครับ
ครับเขาย่องหางมาครับแต่ว่ามัน
โอ้สุดยอดเลยห้อยวิ
มันท้องหกเดือนถึงเจ็ดเดือนแล้วมันก็พอซื้อเขาครับ
ท้องหกถึงเจ็ดเดือนครับพอ
ครับผมมีคลิปตัวท้องครับผม
พอได้ครับ
ท้องสติงเล่ครับผม
สติงเลสองศูนย์หนึ่ง
ครับผม
เอานะเพิ่นได้มาเรา ย่อมหางมาให้กันแต่ว่าเพิ่นว่าเปิดให้พี่น้องสำหรับผู้บ่ได้ตำหนิว่าหางมันดอก
ครับ
อยากได้งัวใหญ่ร้อยห้าสิบห้าบวกไปหาร้อยหกสิบ
ลูกเพิ่นลูกเพิ่นบ่ดอกนะครับลูกผู้ผมเห็นอยู่บ่ดอกครับ
อ่าตัวลูกบ่ดอกเนาะ
ครับผมขอมึงลูกเลยครับลูกเพิ่นผมก็ถ่ายรูปมาอยู่
พี่น้องเบิ่งงัวแดงโบดตำหนิมีมองเดียวคือ
หางดอกครับแต่ว่าไงลึกมากครับ
อ่า ตัวหางดอกครับพี่น้องแต่ว่าใหญ่ตัวนี้ผมประกัน
นี่เปิดสองหมื่นเก้าครับนี่เอา
สองหมื่นกับอีกเก้าพันบาท
สองหมื่นก็อีกเก้าพันครับส่งฟรีสวัสดิอีสานพร้อมครับ
แม่คักบ่บาทที่นี่พี่น้อง
ถ้าอยากเห็นลูกมันเพิ่นก็มีครับผมผมถ่ายรูปลูกเพิ่นมาอยู่ครับหางขาว
ลูกบ่ดอกแน่นอนเนาะ
ครับผมลูกบ่หางขาวครับผม
เอาไฮวีเห็นมาแล้วลูกบ่ดอก
หางจากพ่อแม่ครับ
ในท้องพ่อใดก็ครับ
สติงเล่ครับผม
สติงเล่สองศูนย์หนึ่งงวดใหญ่งวดแดงพี่น้องบ่ต้องกังวลแม่นี่ใหญ่จริง
เจ็ดเดือนแล้วครับเจ็ดเดือนแล้วผมถ่ายคลิป ตัวท้องเรียบร้อยครับ
สองหมื่นเก้าหาใช้ได้ครับพี่น้อง
นี่แหละครับงวดสองหมื่นเก้าครับนี่
หาใช้ได้ครับพี่น้อง
รับประกันที่เจ็ดเดือนแล้วครับหมอเช้าเรียบร้อย
ถูกกว่าราคาเนื้อผมบอกเลยพี่น้องมาย่างที่ตลาดก็ได้นะครับผมเอาไทยเขมรไทยเวียดนามเพิ่นมาซื้อเฟรมนี่ นะครับสองหมื่นเก้าไฮวีเปิดต่ำกว่าราคาเนื้อไปอีกครับขนาดงวดทองบางเขาก็จะขายสามกัวขึ้นอยู่ครับพี่น้อง อันนี้นะครับสองหมื่นเก้าทองพร้อมนะครับไอรอดครบพร้อมนี่แหละครับ
ทองครับที่เจ็ดเดือนครับผมใบหลอดครบครับผม
หนาวสนใจทักทายหอยวีมาได้เบิดไปครับผมหอยวีบาทนี่
เหลือตัวนึงครับผม
เหลืออีกหนึ่งโตทองคือกันเนาะ
ทองครับผม
เอาสำหรับผู้มักแบบ
ทองหาถึงหกเดือนครับ
แดงแดงบดบด บ่มักแบบติดหางดอกมาเอาแม่นี่ครับพี่น้องบาทนี่ท้องจะเดือนครับ
ทองประมาณห้าเดือนครับผม
ท้องประมาณห้าเดือน ลูกที่ไหนในท้องครับ
ลูกที่สองครับ
ลูกสองค่าท้องด้วยครับพี่น้องลูกสองค่าท้อง
ลูกลูกแรกผมก็ขายไปแล้วครับขายอยู่นี่
อันนี้คือเพิ่งแยกลูกไปให้เนาะ
ครับผมแยกลูกไปครับ
มีลูกค้ามาแยกไปเพิ่งก็ได้เหลือแต่แม่
ครับผม
แม่ท้องเรียบร้อยพอได้แล้วครับห้อยวิบัดนี้ในท้อง
ทองเคเอฟสามหนึ่งครับผม
ท้องเจ้า เค เอฟ สามหนึ่ง เอาประกันท้องให้ตรวจเรียบร้อย
ห้าเดือนครับผมมีคลิปตัวท้องครับผม
ห้าเดือนพี่น้องห้าเดือนตรวจท้องเปิดไว้เท่าไหร่ครับ
สี่หมื่นสามพันบาทครับ
สี่หมื่นสามพันบาทนะครับผม
สูงเบียดเบียนร้อยหกสิบเลยนะครับตัวนี้
เอาห้าสิบห้าบวกขึ้นไป
ครับผม
ตำนี้ที่เห็นเด่นมีหมองเดียวเนาะ
ครับผมมีเล็บเพื่อนนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะตัดให้อยู่ครับ
เอา เอามีเล็บหมองเดียวแล้วเพิ่นตัดให้เอาเล็บทางพุ่น
ครับครับผมเดี๋ยว ครับครับผมดีซอยให้อยู่ครับ
ว่าเป็นหยังได้พี่น้องเล็บหน้าเล็บหลังว่าเป็นหยังเอาบิดขึ้นมาหมองเดียวคือหมองนี้
ครับผมตัวนั้นผมซอยให้อยู่ครับ
เอาหมองอื่นไม่มีปัญหา สี่หมื่นกับอีก
สามพันบาทครับ
สามพันบาทต่อรองได้ประกันทองให้
ครับผม
จักเดือนครับ
ประกันร่องเนี่ยเดือนครับ
ห้าเดือนนะครับประกันทองห้าเดือนสนใจทักทายหอยวิมาได้ครับพี่น้อง
ไงอ้างเลยครับตัวนี้
เอานะครับผมว่านะครับผมผู้เบิ้งคลิปแล้วนะครับ มาเบิ้งหอดหนาคอกนี่สิมีให้เลือกได้อีกหลายนะครับแต่ว่าคันถือใจตัวในคลิปอยู่ต่างจังหวัด อยากให้ไปส่งส่งฟรีให้ภาคอีสานนี่ฟรีแน่นอน
สุวิสวัสดิ์อีสานครับผม
ราคาร่วมส่งให้แน่นอนพูดคุยกันสักก่อนนะครับเนาะ
ครับผม
เอาไม่ต้องกังวล เบิดแล้วเนาะให้วีเนาะบัดนี้
ครับผมมาแล้วครับ
เอาพี่น้องอยากจะโทรหาอยากจะ add ไลน์อยากจะได้ Facebook ฝากไว้ให้พี่น้องเขาจักหน่อยนะครับผม
เบอร์โทรที่ติดต่อได้กับศูนย์ แปด สาม แปด สาม ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ หกครับ
ครับผม
อีกเบอร์หนึงกับ add ไลน์นะกับศูนย์ หก สี่ หก ห้า เก้า สอง สี่ แปด หกครับ
ครับผม
เฟซบุ๊กวินัยมะละโคครับผม
อ้าวสนใจทักทายมาได้ครับพี่น้องคอกห้อยวินะครับมาชมตัวจริงบ้าน
หนองอีกุ้ม
หนองอีกุ้ม
ตำบลโคกสมบูรณ์อำเภอกมลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์ครับผม
ครับผม ครับผมเอามาบ่ยากครับพี่น้องปักหมุดมาได้เลยเขามาหอดหมู่บ้านมาบ่ถือกอ่าสวนอ่ามาหามาถือกคอกเพื่อนให้เพื่อนไปรับกันได้น้องไอวีเนาะ
เดี๋ยวออกไปรับได้ครับผม
อ่าส่วนมากลูกค้ามาถือบ่ครับมานี่
มาถึงครับมาถึง
มาถือกเนาะมาไงนะครับผมผมมาถ่ายห่วงกับมาไงครับพี่น้อง
<laughs> มาไงครับมาไง มาทุกมือแหละครับมาทุกมือลูกค้ามา
เอาเบิ่งครับบรรยากาศในคอกคนมีอีกหลายตัวอยู่ในคอกบ่เอาออก
มีอีกหลายๆครับ
เอามาเลือกมาชมได้อยู่นี่รับประกันแบบสากลเลยนะครับพี่น้องประกันสากลนะครับผมตรวจรายละเอียดต่างๆนะครับผมเงินกะฮอดหน้าฮอดหน้าฟาร์มกับจังใจกันเห็นกงเห็นงัวสะก่อนปกติหอยวีให้มัดจำหลายปานใดครับ
ตามใจลูกค้าเลยครับ
ตามใจลูกค้าครับพี่น้องเอาฝากไว้คอกหอยวินะครับของดีราคาประหยัดราคาเกษตรกรกระแสงัวช่วงนี้อ่านะครับเป็นโอกาสดีสำหรับผู้อยากเก็บงัวนะครับ
<laughs> ตามใจลูกค้าเลยครับ
อี พี นี้ก็ขอบคุณหอยวีขอบคุณ เอ ฟ ซี ทุกท่านนะครับจากราชน้องที่ดีครับผมสวัสดีคร
ครับผม ครับผมแล้วครับสวัสดีคัรับ
บ